ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะพร้อมเลขทะเบียนสวยๆนะคะคันนี้ เลขทะเบียนสวยเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่ทางไกลได้สบายค่ะ ใช้งานได้ปลอดภัยหายห่วงนะคะ กับรถ Mitsubishi Strada ปี 04 ตัวท็อปค่ะ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ พวงมาลัยเป็น power ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ปกติ มีกุญแจรีโมทพร้อมกับสัญญาณกันขโมย มีระบบล็อกเบรกล็อกคลัตช์ด้วยนะคะ save ความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่ค่ะทุกท่านกับรถยนต์คันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ 95,000 บาท แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างแน่นๆ ยางปี 2021 ดอกเหลือๆ ใช้งานกันได้ยาวๆ สภาพแบบพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ 95,000 บาทแบบคุ้มค่าคุ้มราคา ไปดูตัวจริงกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าค่ะ และเดินทางไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง ประโยชน์โดยตรงของตัวท่านนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย เข้าไปรับชมกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ